ห้ามโอนมัดจำใดๆก่อนนะครับ แนะนำให้ดูรถที่หน้างานพูดคุยตกลงกันก่อนตัดสินใจ ปลอดภัยที่สุดครับ
สวัสดีครับทุกท่านคลิปนี้มีรถขายถูกๆครับ รถกระบะไว้ทำกินครับไมตี้เอ็กเครื่องดีเซล 2,500 CC ราคา 45,000 บาท เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นช่วงล่างดี เล่มชุดโอนพร้อม สีตามสภาพ รถพร้อมทำงานหาเงินหาทอง รถพร้อมคอกไว้ขนวัวเข้าไร่ได้สบายรถมีเล่มพร้อม ขายตามสภาพครับรถอยู่อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีโทร 061 459 7306 ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน เข้าไร่เข้าสวน บรรทุกสิ่งของค้าขายต่างๆ สนใจไปดูรถก่อนได้ครับ ห้ามโอนมัดจำใด ๆ ก่อนนะครับ แนะนำดูรถพูดคุยตกลงหน้างานดีกว่าครับ ปลอดภัยที่สุด ฝากกด Subscribe กดแชร์และกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้รับชมก่อนใครพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ